ผมนี่ไม่ว่าอายุไหนก็เป็นได้นะคะ วันนี้เรามีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจาก Revive ค่ะ ที่ช่วยแก้ปัญหาลึกลงไปถึงระดับรากผมเลยนะ และผู้ใช้จริงวันนี้มา confirm ยืนยันนะคะ สุดหล่อของเรานั่นเองค่ะ คุณเจตั้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชัญญาสวัสดีครับต่วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ใช่เหรอฮะที่อาการที่คุณชัญญาบอกไปแล้วบอกว่าครูเจตั้มเป็นเพราะมัน
นั่นสิ
ไม่ใช่เลยเอาทีมงานจับผมใกล้ๆเอากล้องมาซูมหน้าครูเจตั้มใกล้
ฮะ ฮะ
ค่ะ
ๆขอโทษไม่ไม่น่าใช่นะฮะไม่เห็นมีปัญหาเรื่องผมเลย
ไม่เห็นแล้วว่า
คือคุณคือต้องบอกก่อนเลยว่าเนี่ยก่อนจะได้ขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
ลองผิดลองถูกมาเยอะนะครับ
อ่า
ต้องบอกเลยว่าอะไรที่เขาว่าดีทั้งเซรั่มทั้งแชมพูแชมพูยาก็เคยกินมาแล้วแต่เอา
อ่า อ๋อ
อ๋อ
จริงๆนะครับบางบาง
ไปรอคิวใช่ไหมฮะไปรอคิวใช่ไหมฮะ
เจ้านั้นก็เคยไปรออยู่เหมือนกันนะฮะ
โอ้โห
แถวๆอะไรนะปิ่นเกล้า
ค่ะ
พอแล้วพอแล้วแค่นี้ฮะแค่
เอาเหรอโอเค
เออ
นี้
ไม่แต่จะบอกว่าพอเราหยุดทุกอย่างปุ๊บทุกอย่างมันก็กลับมาเหมือนเดิมคือผมมันก็จะบาง
ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วด้วยความที่เราทำงานแบบนี้เนาะอยู่หน้ากล้องก็ต้องเซ็ตทรงจัดทรงโดนสารเคมีแรงๆนะครับถ้าเกิด
อ่า ค่ะ
ที่ผมเคยมาออกรายการนี้อยู่บ่อยๆนะครับถ้าจำกันได้นะครับ
ครับ
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยผมเนี่ยจะบางแล้วมันจะแบบเหมือนกับ
ใช่
อ๋อเหรอฮะ
เถิกขึ้นไปข้างบนเลยทีเดียวแต่ดูคุณซูมมาใกล้ๆใช่ใช่ใช่อ่ะ
แต่วันนี้ไม่เห็นจำภาพนั้นไม่ได้แล้วอะ อ๋อ
เนี่ยฮะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็น
อุ้ย พลี
เออ
ไหมมันจะมี
ชีพเลยเห็นไหม
ใช่ใช่นั่นคือ
อ๋อ
นั่นคือผมเอาลงมาหน้าเห็นไหม
อ๋
โอ้เวลาไปเป็น
สูงขึ้นไปขนาดนั้น
อ
พิธีกรอีเวนต์ไปอะไรต่างๆโอ้มันเห็นเลยนะ
คุณคุณอย่าอย่าอย่าขยี้ผมเยอะ
อ๋ออย่าขยี้ผมเยอะ
เออนะฮะ
นี่
เออ
ตัวอย่าขยี้ตัวผมเยอะต้องเอาผมด้านด้านบนนะครับที่มันยังยังยาวๆอยู่เอามาปิดตรงบริเวณที่มันมันบางๆนะครับ
เออ อ๋
อ๋อฮะ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วดูดิผมเปิดเถิกได้สักขนาดนี้แล้วไม่เถิกอีกต่อไป
อ ค่ะ นี่นี่ ตัวนี้ต้องมาบอกต่อ
นี่
ใช่ต้องบอกเลยว่าเพราะตัวนี้ครับ
เออ
Revive Energizing Energizing Scalp Serum
นี่เลยนะคะ
เป็นสูตรใหม่คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่า Revive อยู่กับเราคนไทยเรามาแบบโอ๊ยผมว่าน่าจะเป็นเกือบเกือบสิบปีแล้วแต่ว่าตอนนี้เป็นสูตรใหม่เลยนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ต้องบอกเลยว่าลงลึกถึงระดับเซลล์อ่ะให้ดูก่อนให้ดูเนื้อก่อนนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ฮะ
อือหือ
เนี่ยก็จะเป็นขวดปั๊มนะครับเอานิดเดียวพอเดี๋ยวเปลืองนะครับใช้แค่
<laughs>
ค่ะ
นี้พอนี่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 นะครับแล้วก็หยดลงมานะครับอ่าสมมติสมมติว่าเป็นหนังศีรษะนะครับ
ค่ะ อ่านี่ ค่ะหยดแค่นี้นะ
อ่า
ครับ
อ่า
และขอโทษครับเนื้อของเขาจะบางเบามากแต่เป็นเซรั่มนะครับไม่เหนียวเหนอะหนะซึมลงไปที่หนังศีรษะแล้วก็รากผมลงลึกถึงระดับเซลล์นะครับต้องบอกเลยว่าลดการหลุดร่วงและเพิ่มและเร่งการสร้างผมใหม่ของเรานะครับให้มัน
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งอกขึ้นมาใหม่กระตุ้นการงอกใหม่เพราะตัวนี้นะครับมี
อืม
ครับผม
สารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากต้นอ่อนถั่วลันเตานะครับตัวนี้จะช่วยปรับสมดุลของเส้นผมนะครับแล้วก็รวมไปถึงมีสารสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์อันนี้เพิ่มความชุ่มชื้นที่สำคัญตัวนี้มีโสมด้วย
ค่ะ อืม อ๋อ อุ้ย ค่ะ
โสมนะครับไปช่วยนี่เลยครับทำให้
อืม
เลือดไหลเวียนได้ดี
ค่ะ
ทำให้นำพาสารอาหารต่างๆนะครับไปกระตุ้นทั้งเรื่องของรากผมเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะด้วยนะครับนี่
อ่านี่นะคะดีงามนี่ผลลัพธ์ถ้าเปรียบเทียบนะคือเขาดูแลระดับถึงรากเราต้อง
ครับ
อ่ะ
มั่นใจแน่ว่าผมเราไม่ร่วง
แน่นอน
อ๋อ
บอกก่อนเลยว่ายี่ห้อไหนก็แล้วแต่ตัวครับชัญญาครับคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ด้วยที่เขาบอกว่าเจ็ดวันเห็นผลนะครับผมหยุดร่วงหนึ่งเดือนผมเต็มขอโทษนะใช้ภาษาชาวบ้านเลยหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนผมเต็มหัว <laughs> บอกเลยว่าผมลองมาแทบจะทุกยี่ห้อ
ค่ะ
อย่าไม่อยากจะใช้คำว่าเขาโกหกก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพียง
เออ
เออ
แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าหยุดใช้เนี่ย
อืม
ก็กลายเป็นว่าผลลัพธ์ต่างๆ มันหยุดตามไปด้วยเลยนะครับผมแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ก็ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเจ็ดวันไม่มีจริงสามสิบ
อืม
วันนี่ก็แทบจะน้อยมากจริงๆในในตลาดแบรนด์อื่นๆนะแต่ว่าสำหรับแบรนด์ของเรานะครับกล้าการันตีเลยว่าถ้าคุณใช้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวจะมีแชมพูให้ด้วยนะครับนี่
อืม
ค่ะ
อ๋อ
แบกผมให้ดูอีกนิดนึง
นี่ทีมงานบอกให้
อา
เข้ามาใกล้ๆ
แหวกผมนะฮะ
อา
คุณฮะที่อันนี้คือผมให้ช่างเซาะร่องเป็นรอยแสกนะครับไม่ใช่ว่าผมผมของผมร่วงนะครับ
อา
อันนี้คือ
อา
อ่าช่างเซาะนี่แล้วดูผมดูตีนผมเห็นไหม
ตอนนี้ ตอนนี้ผมแน่นเนืองแล้วอ๋อ
คุณฮะ นี่นี่ไม่ใช่เขียนนะคุณอ่ะผมขยี้ให้ดูนี่ผมของผมจริงๆและที่มันมันเหมือน
อาๆ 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 ๆ
อ๋อ
เหมือนเขียนเพราะว่าช่างเขาแต่งให้มันดูแบบเท่ๆนะเป็นสไตล์สไตล์นะ
ค่ะ ค่ะนี่
นี่
ครับผม
นี่ต้องใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยใช่ไหมคะ ต้องคู่กับตัวไหนหรือเปล่าคะ?
บอกเลยว่านี่ต้องใช้กับตัวนี้บอกแล้วเมื่อกี้พูดถึงแชมพูไป
ค่ะ อ
ครับผม
๋อ
เป็น Revive uh, Energizing Anti Hair Loss Shampoo นะครับตัวนี้นะครับ
ค่ะ
พูดถึงแชมพูสักนิดหนึ่งของ Revive ดีไหมฮะ
ได้
ที่วันนี้เราให้คุณผู้ชมไปเนี่ยฮะจะใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับหรือว่าวิธีการใช้เป็นยังไงบ้างครับคุณตั้ม
ได้ได้ ครับ ครับ อ่าวิธีการใช้จริงๆ เมื่อกี้เหมือนจะขึ้นคลิปการใช้งานที่ที่ที่ผมใช้อยู่ให้ดูนะครับ แต่อันนั้นคือ
อ๋อนี่นี่นี่
อันนี้อันนี้คือหลังสระผมเสร็จ ผมสระผมด้วยตัวนี้ด้วย Anti Hair Loss Shampoo ของ
อา ค่ะ
Revive เสร็จแล้วนี่ผมใช้อันนี้ต่อเลย Revive
ครับผม นี
อ๋อ
่
Scalp
อา
นี่อันนี้ใช่ครับผม
นี่
Anti Hair Loss Shampoo เสร็จแล้วก็นี่เป็น Scalp Serum ของเรานะฮะ
ค่ะ
หยดอย่างที่บอกกันไปเมื่อกี้ผมสาธิตแล้วนะครับ ผมหยดลงไปแค่ปั๊มเดียว
นี่ๆ หยดอย่างงี้นะ
หลังจากนั้นผมก็เอานิ้วขยี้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 นี
อา อ๋อนี่เคล็ดลับความหล่อ
่นะฮะ ขอโทษครับคุณผู้ชมครับ แล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บผมสั้นๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องแค่เป่าแห้งก็พอ ไม่ต้องเซตอะไรเลย
ค่ะ
เพราะว่าไม่เหนียวเหนอะหนะและผมมันจะอยู่ทรงโดยที่แบบไม่ต้องใช้สารเคมี
อา
ไม่ต้องใช้สารจัดแต่งทรงผมด้วย
อืม นี่
ที่สำคัญครับเดี๋ยวมาดูนี่ before after ของคนที่ใช้จริงกว่าล้านขวดที่ขายไปแล้วนะครับสำหรับตัว
โอ้โห
ค่ะ
เนี่ยเซรั่มตัวนี้
อา
ดู before ครับ after ครับนี่คือผู้ใช้จริงจริงๆนะครับสำหรับ Revive Serum ของขวดสีเงินของเราขวดนี้นะครับอันนี้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เมื่อกี้สุภาพบุรุษอันนี้น่าจะเป็นสุภาพสตรีนะครับ
ค่ะ นี่
ดูดูดูรอยแหวกรอย
ดี
นี่
แสกของเขาเห็นไหมฮะโอ้โหเอาเป็นว่า
งาม อ่าคือได้ผลมาหลายคนแล้วว่างั้น
เป็นล้านขวดเลยครับตอนนี้และ
ค่ะ